สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ค่ะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะคุณผู้ชม อ่า จินตนาจะลงแนวทางผู้ใหญ่ใจดีไหมาค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยของวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม อ่า ของผู้ใหญ่ใจดีเป็นไหมารอบแรกบ่เข้าค่ะ แต่ว่าตัว อ่า ที่เพิ่นเป็นตัววินกันเนี่ยค่ะ กับตัว ตัววินกับตัวเด่นเพิ่นเข้าค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วก็เป็นตัววิน อ่า ตัววินเข้ากอดกันเนาะค่ะ แล้วก็ตัวจับ จับคู่บ่เข้าค่ะคุณผู้ชม รอเบิ่งงวดนี้ เพราะว่าเพิ่นให้มามีหลักสิบค่ะ หลักสิบมีอยู่สามตัวค่ะคุณผู้ชม ว่าเลขล่างนะคะคุณผู้ชม แต่เพิ่นให้จับมา อ่า ทั้งหมดล่างและบนค่ะ แต่สำหรับเลขล่างหลักสิบเพิ่นให้มานะคะคุณผู้ชม ให้หลักสิบมาอย่างเดียวค่ะ หลักหลักหน่วยเฮาหาใส่เอา ก็บ่ยากเด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าหลักหน่วยอยู่ในช่องจินตนามีอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็ไปจับใส่ของเพิ่นก็ได้ค่ะ ถ้า ถ้า อ่า เบิ่งแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ของผู้ใหญ่ใจดี เพราะว่าเพิ่นให้หลักมาถูก แต่ว่าจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะ เทื่อเลขเพิ่นเข้า อ่า เข้ากันกับ อ่า เซียนท่านอื่นๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เข้าวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ อ่า หวยรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อันนี้ไม่ใช่หวยสัญจรไม่ใช่ไปไหนแล้ว กับคือปกติอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชม กับเซียนเซียนเพิ่นกะมีความมั่นใจ อ่า ว่างวดนี้เลขตัวเก่าของงวดที่แล้วจะมาบ่ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม อันนี้เสียงส่วนมากนะคะ จินตนาก็เลยคิดว่าถ้าเลขตัวเก่ามา เพราะว่าหลัก หลักเด่นที่สูตรเคยเฮ็ดนะคะ อ่า มันมาตัวเก่านะคะคุณผู้ชมได้หลักเด่นคือเก่านะคะ ก็เลยคิดว่าหรือว่าจะมาตัวเก่าที่เพิ่นคำนวณได้ของงวดที่แล้วนะคะ จินตนาก็จะเอามาเสนอเป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะคุณผู้ชม จะเฮ็ดให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ เดี๋ยวบ่เห็นเจ้าของค่ะ ค่ะ กะลองเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่า ตัวเลขแนวทางมาจากการคำนวณนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่มาจาก อ่า อื่นๆที่ไปจับเอาตรงนั้นตรงนี้มาค่ะคุณผู้ชม เป็นเลขคำนวณ เพิ่นคำนวณได้มาค่ะ บางทีอาจไปตรงกับเจ้านั้นเจ้านี้เทื่อมาเนาะค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม เจ้าใดก็ให้มาเก้ามาเจ็ดให้มาอิหยังไปเสียเนาะค่ะ เจ็ดสองนี่ดังมากเลยค่ะคุณผู้ชม อ่า ศูนย์สี่จังซี้นะคะ ดังมากเลย เพราะว่าสูตรรังผึ้งของงวดที่แล้วมันก็ได้ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ แล้วก็ อ่า ศูนย์หก แล้วก็ หกสี่เนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดได้คือมันมาเจ็ดสองค่ะคุณผู้ชม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้าค่ะ บัดที่นี่หรือจะไปโตเก่า เจ็ดจะมาบอค่ะคุณผู้ชม จะมาเจ็ดไหม หรือว่าจะมาสอง หรือว่าจะมาหยังเนาะค่ะคุณผู้ชม วิเคราะห์ไปนำกันเด้อค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทาง อ่า มันไปได้ทุกทางเนาะค่ะคุณผู้ชม มันแล่นลัดบ่ได้คือกระต่ายเด้ อ่า คุณผู้ชมก็ต้องเบิ่งซอยกันเนาะค่ะ เพิ่นเป็นแนวทางมาให้เฮาแล้วเฮาก็ต้องจับเบิ่งเอา จับทิศทางเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม ว่าเจ้านี้เพิ่นเคยให้มามันเข้าล่างเข้าบน อ่า เพิ่นเคยให้หลักนี้มาแล้วมัน มันเคยเคลื่อนตัวหนึ่งหรือว่ามันเคย อั่น ลดแต้มหรือว่ามันเพิ่มจั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชมให้สังเกตเอาเนาะ เพราะว่าตัวเลขมาแต่ละเซียน สูตรเพิ่นมาบ่คือกันนะคะคุณผู้ชม เฮาเฮ็ดบ่เป็นก็จับทิศทางบ่ถูกแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาก็จับทิศทางให้บ่ถูกค่ะ เพราะว่าก็บ่ได้เคยรู้ว่าสูตรใดไปทางใดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ทำสูตรหวยก็ไม่เป็นค่ะ อ่า ปกติก็ได้แต่ตามเพิ่นมาตลอดเนาะค่ะ ตามเซียนนั่นเซียนนี่ค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะคุณผู้ชมจังได้กะยาค่ะ อ่า กะเบิ่งแล้วกะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ตัวเลขมาจากการคำนวณ เอามาให้เป็นเพื่อเป็นแค่แนวทางค่ะคุณผู้ชม ให้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเด้อ เพราะว่า อ่า การลงทุนคือความเสี่ยง เฮาซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ลุ้นหลายรางวัลค่ะ เนาะ ก็ยังดีกว่าไปอื่นๆค่ะ ก็สลากกินแบ่งก็ได้ ได้ลุ้นหลายรางวัลเนาะค่ะคุณผู้ชม รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้า อ่า เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัว เลขตัวหน้าสามตัวอีกสิเนาะค่ะ มันก็ยังมีโอกาสว่าอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮา อ่า ไปซื้อสลากกินแบ่งค่ะ ก็ได้ตรวจได้ลุ้นหลายรางวัลเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ใบหนึ่งก็มีสิทธิ์ อ่า ตรวจได้ทั้งลุ้นได้ทั้งไอ้ห้ารางวัลเนาะค่ะ หารางวัลยังบ่พอยังมีรางวัลย่อยอีกเนาะค่ะ ก็คือสองตัวล่างสินะคะ สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง เอ้ย สองตัวท้าย แล้วก็หมุนสอง อ่า สามตัวสองครั้งหน้าหลังอีกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็ยัง ยังพอได้อยู่ค่ะ ถึงจะได้มีใบหนึ่งแต่ก็มีความคุ้มอยู่นะคะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อ่า เพิ่นให้มางวดแรกๆเลย อันนี้เป็นงวดที่ ที่สามค่ะคุณผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่สามค่ะ เพราะว่าตั้งแต่จินตนาเฮ็ดช่องมาเนาะค่ะ เป็นงวดที่สาม อ่า งวดนี้ เลขกับเขามาเก้ากับคล้ายๆกับ อีกหลายเซียนอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเลขมาสองค่ะคุณผู้ชม อันนี้เพิ่นก็จับคู่ให้สอง เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสองดังแล้วเด้อค่ะคุณผู้ชม เก้าหนึ่ง เก้าสองเนี่ยดังมาแล้วค่ะ แต่ว่าเก้าหนึ่งก็ตายตัวอยู่แล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มันจะอั้นจะอะไรไหม ฝากไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะ พอเขาออกมาขายปุ๊บเราก็รีบคว้าไว้เลยค่ะคุณผู้ชม คว้าโอกาสค่ะ บางทีโอกาสเราที่มีอยู่แล้วเราบ่คว้าไว้ มันจะพลาดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ ไปดูตัวเลขแนวทางค่ะคุณผู้ชม แนวทางของเลขของผู้ใหญ่ใจดีที่ให้มา แต่ก่อนอื่นจินตนาขอขอบพระคุณเด้อค่ะ ขอบพระคุณ อ่า คุณพ่อ พ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ซึ่งจินตนาก็ได้ไปหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นก็เลยได้พ้อกันกับเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ อ่า ให้แนวทางมาที่ว่า ก็มีเข้ามีหลุดนั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ได้เว้าแบบ แบบว่าเข้ามาตลอดเพิ่นก็บ่ว่าเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยว่าดีแล้วล่ะค่ะที่คิดแบ่งปันเนาะ สิได้ตัวเลขแบ่งปันมาให้ คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ ก็ดีกว่าเฮาบ่นั่น เฮาบางครั้งมันเข้า เฮาก็ถือว่าได้ ได้โชคให้โชคเพิ่นเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าตัวเลขบ่เข้าก็ถือซะว่า อ่า เฮาได้เฮ็ดมาแล้ว เฮาก็บ่รู้ว่ามันตัวจะเข้าจะออกตัวใดแม่นบ่คะ ก็เลยได้เอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งก็ยังดีกว่าเฮาเก็บไว้คนเดียวเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ต้องแบ่งปันเนาะค่ะ คือกับข้าวเฮานี่ล่ะ เฮาเฮ็ดแซ่บบ่แซ่บ อ่า ก็บ่รู้ว่าจะถูกปากคนอื่นเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาว่าแซ่บของเฮาเนาะค่ะ แต่คันคนอื่นมากินเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นถูกปากถูกใจเพิ่นบ่ ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักนะคะคุณผู้ชมเนาะ บางทีตัวเลขที่เฮาให้มา ที่เพิ่นให้เฮามาค่ะ เพิ่นก็อาจจะคิดว่า อาจจะมีผู้มักจั่งซี้นะคะ คันมีผู้มักอยู่แล้วค่ะ มันบ่เข้าก็จำเป็นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางค่ะ คำว่าแนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชม เอาไปเป็นเบิ่งแบบ เอ่อ เบิ่งพอได้รู้นะคะคุณผู้ชม อ๋อ มันมาแบบนี้แบบนี้ติ ใกล้เคียงกับเฮาอยู่เว้ยสิเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางค่ะ หรือว่าแนวทางแบบ อุ้ย เข้ากันตรงกันอยู่ดอกเว้ยจั่งซี้นะ ก็จัดเลยค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ ไปดูตัวเลขกันค่ะ วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีให้มาคือเลขอะไร ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้เด่นบนล่าง เก้า กับ แปด ค่ะ คุณผู้ชม เด่นบนและล่างเด้อค่ะคุณผู้ชมทั้งบนทั้งล่าง เก้าและแปดค่ะแล้วก็ ตัวที่จะมาจับ ใส่กับไอ้เก้ากับแปดได้ก็มีมีหนึ่งมีสี่ มีเจ็ดมีห้ามีศูนย์ค่ะ จับคู่ให้ก็เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าศูนย์ค่ะแล้วก็มีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แปดห้าแล้วก็แปดศูนย์ แปดเจ็ดออกไปแล้วจะจะมาออกอีกบอค่ะคุณผู้ชมกะเบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่างวดที่แล้วก็เจ็ดแปด ล่างเนาะค่ะ อ่าอันนี้เพิ่นให้มาแปดเจ็ดค่ะคุณผู้ชมจะเป็นตัวเก่าไหมแล้วก็หลักสิบล่างค่ะรับหลักสิบล่างนี่เพิ่นให้มา หลักสิบคือเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะคุณผู้ชม เจ็ดเก้าศูนย์เน้นที่เก้าด้วยค่ะคุณผู้ชมอ่าเน้นเลขเก้าค่ะหลักสิบ เก้าหลักสิบค่ะคุณผู้ชม เก้าหลักสิบเพิ่นจับให้ก็คือเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าแต่ความเป็นไปได้ก็คือ อ่าศูนย์ไม่น่า นะคะ ศูนย์ไม่น่าอยู่คือมันเบากว่ากันนะคะคุณผู้ชมเพิ่นก็เลยให้หลักสิบมามีเก้ากับเจ็ดเน้นเก้าแต่ทีนี้เก้าหนึ่งกับเก้าสอง ดังมากค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมไปหยิบจับสลากกินแบ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะในช่องจินตนา Channel คุณผู้ชมที่ติดตามเข้ามาแล้วหรือว่า เอ่อยังบ่ได้ติดตามเนาะค่ะคุณผู้ชมกด กดติดตามไว้เด้อค่ะจะได้เห็นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย อ่า งวดนี้หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะที่เป็นแนวทางดีๆเข้ามาค่ะคุณผู้ชมตัวเลขจินตนาเห็นแล้วว่าว่าเจ้าไหนที่เข้ามาอาจารย์คนไหนที่เซียนไหนที่ให้เข้ามา อ่าสองงวดสามงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็จะเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งอีกค่ะอย่างเช่นแม่สว่างจินตนาก็เอาลงให้เราเด้อค่ะเลขเพิ่นก็เข้าค่ะเอามาของเพิ่นงวดแรกเนาะค่ะแต่ว่าอยู่ในช่องเจ๊แดงนะเพิ่นให้มาประจำเข้ามาตลอดนะคะเพิ่นว่านะคะเพิ่นก็แบ่งให้จินตนามาจินตนาก็ได้เอามาให้พี่ให้น้องของช่องจินตนาเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชม เบิ่งแค่เป็นแนวทางค่ะแล้วก็ คลิปต่อไปจินตนาจะลงของเอ่อ สูตรรังผึ้งก่อนนะคะคุณผู้ชมเนาะสูตรรังผึ้งงวดที่แล้วนะไม่เข้านะคะแต่ว่าเดี๋ยวจินตนาจะลงให้เลยค่ะเพราะว่าเคยเข้ามาแล้วแปดงวดติดเนาะค่ะคุณผู้ชมอ่างวดที่แล้วหลายๆเซียนให้มาก็ไม่เข้าค่ะศูนย์สี่ดังมากเลยค่ะคุณผู้ชมก็ไม่เข้าสักเจ้าค่ะคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรของเราไม่เข้าก็ไม่เป็นไรแล้วงวดนี้ถามว่าจะเข้าบ่ก็ลองไปลุ้นเบิ่งค่ะเนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งจินตนา Channel อธิบายเลขวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้คุณผู้ชมได้ฟังได้เบิ่งกันถ้าถูกใจก็จัดเด้อค่ะคุณผู้ชมถ้าขัดก็ผ่านค่ะตัวเลขแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะขอให้คุณผู้คุณผู้ชมทุกท่านจงมีสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งสิ้นนะคะ คุณผู้ชม การงานอย่าได้มีอุปสรรค แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีกับตัวเลขนะคะ แนวทางของวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ทุกๆคนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ